สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายอ้ายชายอ้ายพี่มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับป๋าตั้มคำใหญ่ๆเนาะครับเนาะจากช่องป๋าตั้มคำใหญ่ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ตำบักม่วงพี่น้อง แต่ว่า สิมาปรุงใหม่บักม่วงบักม่วงต้องตำนะครับ สิมาปรุงใหม่งามให้พี่ให้น้องได้ กินบัดนี้ ตำแบบบ้านบ้านบ้านเรานะสมัยแต่เป็นเด็กน้อย เลิกเรียนมา อีแม่ก็ บ่มีหยังให้กินก็ตำบักม่วงนี่ครับ ปลาแดก ปลาแดกปลาซิวบ้านเรา ปลาซิวอ่าว โอ้น้ำลายไหลพี่น้อง หอมแดง แฮ่งใส่แฮ่งแซ่บเด้อหอมแดงใส่ลงไปครับ หอมแขกนี่ไว้แต่กินครับ บัดนี้ก็ นี่ครับปลาซิวทอดปลาซิว อั่น แฟนคลับเพิ่นฝากมาให้หาก็ทอดใหม่ใหม่ว่าหั้นนะครับ อืม โรยลงไปครับ ตำแบบบ้านบ้านบ้านเราก็สิมีปลาซิวแห้ง พริก โรยลงไปมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย แต่ว่าอันนี้ ผู้ข้าก็ใส่ไว้แล้วตำตำแต่แรกแล้วให้มันมันสิสิได้อ่อนนะ คันเราบ่ตำก่อนตำใส่ครกเด้อบ่แม่นคนเอาเดะคนเอามันเอิ้นเขาเอิ้นยำ แต่นี่ตำ อืม ม่วงเอิกร่องน้อยบ้านเรา มันหลงมาจั่งใดบุ กินกับได้เบิดซุอย่าง เอาใจคนท้องพี่น้องมื้อนี้ อืม คนไปก็น้ำลายไหลไปพี่น้อง อืม กินกับข้าวเด้อกินกับข้าวเหนียว หอมปานหยัง หอมน้ำปลาแดก ใส่ปลาแดก เอาน้ำปลาแดกตำลงจักหน่อยมันค่อยนุ่มเร็ว ผงชูรสมักใส่หลายก็แซ่บหลายใส่ลงไป พู้น ม่วงอกร่องส้มส้ม เลิกงานมาเมื่อยเมื่อยนะ คือจั่งเลิกเรียนล่ะ คันเด็กน้อยก็เลิกเรียนมา หิวข้าวเดะเลิกเรียนมาแล้ว บ่รู้จักกินหยังก็นี่แหล้วตำบักม่วงนี่แหล้ว ต่อยเอาอยู่ข้างเรือน เอาละครับบัดนี้ เว้าหลายยายห่างนำโลดบัดนี้ คำใหญ่ใหญ่โลดพี่น้อง คำแรก โบกตาดูนไปโลด แช่ไว้แช่น้ำถิ้มไว้ก่อน ปลาแดกอยู่ไสบัดนี้ พี่น้อง ปลาแดก เดี๋ยวคำกัน คำใหญ่ๆโลด คันบ่ถึงใจ กัดใส่นำหอมแดง หอมเปรย์ บักชีใบเลื่อยนี่แหละ มันจะหอม อืม ตัวปลาแดก อืม อืมปลาแดกหอยอ่อนต้นอยู่ไป อืม ตำแซ่วน้ำ ทำยังไงรส สมอยากอยู่ บ่ได้กินโดน อืม กุ้งแดงกับปลาแดก กับปลาแห้งโอ้ของคัก มาพี่น้องมา กินนำกัน กับผู้ขาป๋าตั้มคำใหญ่ ตามสโลแกนเลยคำใหญ่ๆโลด หอม อืมหอม คุยเอา เอาใจคนท้องครับมื้อนี้ ยำเอาน้ำมัน น้ำนัว มันยังไงรส ลองชิมเบิ่งพี่น้อง มันจะมันครับ มันจะหอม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 เลย ลองเบิ่งมะเขือบัด ได้ได้ มะเขือก็ได้ ให้สู้หอมแดงบ่ได้ อย่าว่าบาปพี่น้อง คัก ทำยังไงแบบ อืม น่าพี่น้อง เอาเบิ่งยักบาทด้วยคน เด็ดพี่น้อง อย่าค้ำคนนะก่อนจะลาพี่น้องบัดนี้ กินบ่ได้บ่ดอก มีของน้ำบ่ทัน พี่น้องมา เอาละครับพี่น้องบัดนี้จะได้อำลาบ้าจากพี่น้องแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ลองมึงครับ ไปลองให้กินเบิ่ง ตำบักม่วง ใส่ปลาซิว กุ้งกุ้งฝอย ลองมึงครับ ลองแซ่บแท้แน่นอน ก่อนจากไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ สำบายดีครับ